เดี๋ยวพยายามจะเปรียบเทียบให้ดูว่าทำไมมันถึงต่างกับของทั่วไป ราคาที่จ่ายเนี่ยมันจะทำให้แบบคุ้มค่าไหมกับเงินเพิ่มเงินไม่กี่พันบาท แล้วทำให้บ้านมันดูเท่ขึ้น
ใช่ใช่ คลิปนี้นะครับจะมาบอกวิธีให้คุณผู้ชมนะครับในการเลือกปลั๊กไฟให้บ้านสวยงามมีรสนิยมมากขึ้นไปชมกันครับ สวัสดีครับ Theroommaker นะครับวันนี้เรามาอยู่ในขั้นตอนสำคัญอีกแล้วนะครับสำคัญแม่งทุกคลิปเลย
ครับผม คือบ้านเราดำเนินการไปอยู่ที่ประมาณ 70-80% แล้วครับส่วนที่ฟังบอกสำคัญก็คือเรื่องของไฟ
ใช่ ใช่
ถ้าบ้านไม่มีไฟเนี่ยก็จะมืด เวลากินข้าวก็จะตักพริกเข้าปาก
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องไฟเลย
ครับ
ทั้ง รูปแบบการเดินปลั๊กสวิตช์เป็นแบบไหนแบบเดินลอยเดินฝังเป็นยังไงแล้วกัน
ปกติแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญกับในการออกแบบเรื่องของตำแหน่งของไฟต่างๆเรื่องของชนิดของหลอดชนิดของแสงบรรยากาศของบ้าน
ครับ ครับ อือฮึ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญก็คือรูปแบบของปลั๊กสวิตช์
ถูกต้องนะครับใจเย็นใจเย็น
คนทำบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเราไปเดินตามพวกร้านฮาร์ดแวร์ต่างๆมันไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่คุ้นตาเลยคุณจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลย
ใช่ ใช่
มาตรฐานของมันเนี่ยโดยทั่วไปคุณต้องรู้ก่อนมันจะมีอยู่2ไซส์ก็มีแบบ2
ครับ 2 นิ้ว
คูณ 4นี่จำง่ายๆอย่างนี้ครับ 2 คูณ 4
4 นิ้ว ก็คือ 2 นิ้วคูณ4 นิ้วนะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณเห็นอยู่แล้วไว้ทั่วไปก็คือแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดอยากมีดีไซน์พิเศษแต่ว่าเราต้องซื้อหรือว่าต้องเตรียมไว้ก่อนที่จะทำปลั๊กนะครับเพราะว่า
ใช่ ก็คือวางแผนดีๆก็จะได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่มีความสวยงามเรากำลังจะมาพูดถึงแบรนด์นี้นะครับ ART DNA ศิลปะอยู่ใน
ครับ
DNA อยู่ในสายเลือด
เฮ้ยโอ้โห
คนทั่วไปอาจจะไม่คุ้นชินแต่ถ้าเป็นทางฝั่งดีไซเนอร์
ครับ ใช้บ่อย
นักออกแบบจะใช้บ่อยงานโรงแรมงานโครงการใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันจะต้องการความสวยงามและความเนี้ยบ
ครับ เพราะว่ามันก็มีราคาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนะอย่างสมมติบ้านทั้งหลังเนี่ยเราใช้ปลั๊กทั่วไปก็อาจจะประมาณ
ถูกต้อง
6-7 พันบาทใช้แบบนี้ก็อาจจะประมาณเกือบเกือบ 20,000
ก็แพงขึ้น
แพงขึ้นก็ถือว่าประมาณ4เท่าตัวแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเงินที่เยอะถ้าคุณทำบ้านมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะบางทีปลั๊กไฟอ่ะมันอยู่กับเราไปอีกนานเลยฉะนั้นถ้าคุณไปเลือกแบบเฉยๆมันก็จะเชยไปอย่างนั้นอ่ะยาวเลย
ชั่วลูกชั่วหลานเหลนโหลนให้เราเลือกหน้ากากนี่มันก็จะมีเป็นแบบสแตนเลสเป็นแบบสีทองแบบนี้ก็มีหน้ากากอยู่หลากหลาย
ใช่ แล้วก็เหลือจะมีสีขาวก็ได้หรือสีดำก็ได้
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า1แก๊งก็คือ1อัน
หนึ่งแก๊งหนึ่งแก๊งว่ะ
2 แก๊ง3แก๊ง อันนี้เป็นแบบ frameless
อ๋อโอ
แบบ frameless ก็คือมันจะไม่มีขอบ
้ ไม่มีขอบเจ๋งว่ะ
ก็คือนี่สวิตช์ทั้งก้อนเลย frameless อันนี้ก็เหมือนกัน frameless 3แก๊ง
โอเค
frameless 2แก๊งสนุก บ้านใครมีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเด็กมันจะไปยืน
เดี๋ยว
สนุกเลย
ลองพูดถึงระบบไฟของบ้านนี้ก่อนและไล่ไปทีละจุดไหมคือเปิดประตูบ้านเข้ามา
ครับ
ก็จะเจอกับสวิตช์แรกอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนี่
อันนี้คือเดินลอยของจริง
ใช่
คือ
ลอยไปอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้คือไม่ได้ฝังก็คือลอยออกมาอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ อันนี้คือเดินฝังใช่ไหมเพราะท่อพวกงานไฟมันอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีกรอบมาครอบตรงนี้ มันก็จะเรียบสวยงาม
สวยงามครับผม
ดีไซเนอร์ก็จะพยายามวางแผนไว้ว่าไฟแรก step แรกในการเข้าบ้านก็อยู่ตรงนี้
ก็จะเป็นการให้แสงสว่างของบริเวณโถงนี้ก่อนเหมือนอ่านหนังสือเดินไปจุดหนึ่งก็เปิดไปจุดหนึ่งเดินไปจุดหนึ่งก็เปิดไปจุดหนึ่ง
เดิมทีบ้านหลังนี้มีการเดินไฟที่เรียกว่าปูพรม
ปูพรม
เปิดทีสว่างทั้งบ้าน
กราดยิงเรียกว่ากราดยิง
ใช่ คือบางทีเราจะเปิดไฟแค่นี้มันก็เลือกจุด spot ไม่ได้นะครับไหนๆทำบ้านนาทีก็ทำระบบงานใหม่ ความสูงเนี่ยครับพี่ว่าสมมติถ้าเป็นสวิตช์ทั่วไปความสูงควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ40
ไม่ใช่
ก้มเปิดก็จะปวดหลังนิดนึง
ตาม เอาที่มันจริงๆสิ
ก็อยู่ที่ประมาณ90ถึงเมตร 10เนี่ยแล้วแต่เลย
ได้ต่อมา
จะเห็นว่าบ้านจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนที่เป็นฝ้าเปลือยเนี่ยเราก็จะเดินลอย
ครับ
ครับ
อันนี้คือเดินลอยของจริงและเป็นเดินลอยที่ประหยัดแล้วกันถูกไหมเดินลอยท่อขาว
ครับ เป็นท่อ PVC
ใช่ครับถ้าแพงกว่านี้
ครับ ก็จะเป็นท่อเหล็กเป็น EMT
ฮะโอเคต่อมาทำไมอันนี้เดินต่ำครับ
อันนี้คือปลั๊กไฟจะอยู่ที่ประมาณ
โอเค
20-30 เซน
อ่า
ทำไมต้องอยู่ต่ำเพราะว่าถ้าเกิดคุณเสียบพัดลม
อ่า
แล้วมันอยู่สูงเนี่ยสายมันก็จะอย่างนี้
อ่า
ฝั่งนั้นเราเดินลอยเพราะอยากได้ฝ้าเพดานที่สูง
อ่า
แต่ด้านเนี้ยเราทำไม่ได้เพราะว่ามันมีท่อระบบ
อ่าท่อขี้นั่นแหละ
สีฟ้าท่อขี้นะครับไม่งั้นมันจะมีเสียงเวลากดชักโครก
อ่าฮะ
มันก็เลยเป็นฝ้าปิด
โอเคนี่เป็นฝ้าปิด
พอฝ้าปิดเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเดินลอยไม่งั้นเนี่ยเวลามันขึ้นไปตรงเนี้ยมันจะไม่สวยแบบนั้น
มันก็จะเขินๆอ๋อ
มันจะฮุกเขาเรียกมันจะฮุก
โอเคการเดินฝังเขาก็จะเดินมาแบบนี้นะครับก็จะมีท่ออยู่ข้างในนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบ้าใช่ไหมครับ
เนี่ ยคือบล็อกที่เราบอกอันนี้คือ 2x4
บล็อก ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกคิดไว้แล้วว่าเราจะใช้เป็นปลั๊กแบบ 2x4 ถ้าคุณจะมาใช้เป็น 4x4 ตอนเนี้ย
ไม่ทันแล้ว
ทะลึ่งละช่างไฟก็จะตกเพราะว่ามันต้องเอาบล็อกออกมาแล้วก็ใส่ใหม่
สกัดใหม่ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้บ้านที่มี art ขึ้นมา
ครับ
คุณอยากจะเอา art เข้าไปใน DNA ของตัวเอง
เฮ้ย
คุณอาจจะต้อง
คุณตีวงเข้ามาแล้ว
ใช่คุณก็อาจจะต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆที่เขาออกแบบและดีไซน์มาแล้ว
ครับ เดี๋ยวพยายามจะเปรียบเทียบให้ดูว่าทำไมมันถึงต่างกับของทั่วไปราคาที่จ่ายเนี่ยมันจะทำให้แบบคุ้มค่าไหมกับเงินเพิ่มเงินไม่กี่พันบาทแล้วทำให้บ้านมันดูเท่ขึ้น
ใช่ใช่
เปิดไฟก่อนเดี๋ยวคนจะได้เห็นกันนะครับผม
เฮ้ย ว้าว มืดอยู่เลยเราค่อยๆไปทีละโซนเหรอขอโทษนะครับน้องสาวคนนั้นฝากเปิดไฟนะครับ
อ้าวเหรอ ยังไม่ครบ โอ้ตะกี้ตอนแรกดูสวยๆอยู่เลยพอเปิดไฟขึ้นมา
ว่า
น่ารักกว่าเดิม
ก็เดี๋ยวไว้ไปติดตามคอนเทนต์กับน้องอ้อมโฮมดีๆได้นะครับเราอยู่กันในเรื่องของ
ครับผม สวิตช์
และปลั๊กของ
กับปลั๊กไฟนะครับผม
ART DNA
ศิลปะอยู่ในสายเลือดนั่นเองนะครับผมก็อย่างบ้านหลังเนี้ยก็คือเราได้เลือกใช้ของ
ใช่ครับโอ้โห
RDNA
ใช่ครับ
ก็คือว่าเราให้ความสำคัญกับตัวปลั๊กกับสวิตช์ละกันเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไปเดินตามพวกฮาร์ดแวร์ทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นแต่รุ่นเบเบ
เฮ้ยเบเบเลยเหรอ
เบเบทั่วไปซึ่งพวกนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นการทำดีไซน์ก็จะเป็นปลั๊กแบบปกติแต่รุ่นเนี้ยมันอาจจะหาซื้อไม่ได้ตามฮาร์ดแวร์ทั่วไปอาจจะต้องสั่งจาก
อ๋อ ครับ
dealer โดยตรงเอง
เดี๋ยวขึ้นชื่อ
นะครับ
dealer
บ้านหลังเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นสีขาวเราก็เลยเลือกรุ่นนี้มาใช้
ครับ เข้ามาตอนแรกอย่าว่าแต่ใครเลยผมก็งงเราติดผิดปะวะทำไมตำแหน่งนี้นี่เปิดเหรอตำแหน่ง
อันนี้คือเปิด
แต่ความเข้าใจเราจะคิดว่าปิด
ใช่
แต่อันนี้ คือปิด
อันนี้คือปิด
ทำไมเป็นอย่างนี้
เพราะตอนแรกเราก็ไปเถียงกับช่างไฟว่าเฮ้ย
ติดผิดหรือเปล่า
ติดผิดปะวะ
คืออันนี้นะครับเป็นดีไซน์มาเลยของ ART DNA แนวคิดของเขาเนี่ยคือว่าคนไทยอยู่บ้านกันน้อยพออยู่บ้านกันน้อยมักจะปิดไฟก็จะเป็นแนวแบบนี้คือพอถ้าไฟปิดแบบนี้เวลาฝุ่นมันลงมาเนี่ยมันจะไม่เกาะ
ครับ คือปลั๊กไฟที่ถูกที่เขาคิดไว้แล้วเนี่ยดีไซน์ไว้ให้ดีอย่างเงี้ยคือต้องอยู่ในแนวอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าเวลาฝุ่นลงมา
มันจะไหลลง แต่นี่คือเป็นแนวคิดแล้วกันคุณจะได้ไม่ต้องงงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเวลาเปิดใช้งานก็แค่แบบมันก็เปิดปิดเหมือนเดิม
ครับ ครับ แล้วเราก็จะดูว่าเวลาปลั๊กตัวไหนมันเปิดอยู่มันก็จะมีขีดสีแดงให้เห็น
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงสัญลักษณ์ซึ่งปกติพวกเนี้ยเวลาคุณซื้อเนี่ยตอนเลือกเนี่ยมันจะต้องนับดีๆเขา
ปลั๊กครับ ยังไงครับ
จะต้องนับกรอบมันก่อนว่ากรอบกี่ชิ้นแล้วก็ปลั๊กไฟเขานับเขาเรียกเป็นซ็อกเก็ต
ครับ ใช่ครับ
ถ้า soccer เนี่ยจะเป็นฟุตบอลถ้า sucker เนี่ยจะเป็นปลาดูดกระจก มีไหมสักอันหนึ่งสักอันหนึ่งมันจะได้จบลง
หมดซึ่งสล็อกเก็ตแบบนี้นะครับมันก็สามารถดีไซน์ได้
ใช่อย่างอันนั้นก็จะเห็นว่าบางอันก็เป็นแผ่นใหญ่ก็คือ1ซ็อกเก็ตก็ได้เต็มชิ้นหรือจะเป็นแบบ2หรือจะเป็นแบบ3ก็ได้แล้วก็อีกอันหนึงก็คือพวกปลั๊กไฟ
ใช่ครับ ดีไซน์ฟังก์ชันแล้วแหละว่าคุณอยากจะได้ปลั๊กตำแหน่งรูปแบบยังไงอย่างนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่สามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟได้นะครับหรือว่าจะมาเป็นแบบนี้ก็คือมีปลั๊กไฟ1อันนะครับ
ครับ ใช่ใช่ USB
แล้วก็เป็น USB แบบ 2อัน
ใช่ เราก็จะเลือกดีไซน์ได้นะครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ยฝั่งหนึ่งเป็นซ็อกเก็ตสวิตช์อีกฝั่งหนึ่งเป็นปลั๊กอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับบางทีเราวางไฟมันก็อาจจะเป็นแค่ตำแหน่งไฟแค่1อันแล้วก็เป็นปลั๊กสำหรับคอมพิวเตอร์ทำงานอะไรเงี้ยครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ2ทางนะครับเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวขีดสีแดงๆตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวไฟเชื่อมของโถงบันไดที่สามารถเปิดปิดได้จากทั้งบนและข้างล่างเลยสำหรับ
มาดูของสวยๆงามๆกันบ้างนะครับด้านนี้
ของสวยๆนอกจากอ้อมก็ ART DNA
ไอ้เอาพูดได้ว่ะ
เอ้ยได้
เออนี่ไงนี่ไงฟังก์ชันฟังก์ชัน
พูดได้ คราวนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าตรงนี้มันมีใช้อะไรบ้างก็มาติดตรงนี้อีก2ตำแหน่ง
โต๊ะอาหารบางทีมีทำคอมพิวเตอร์อะไรก็สามารถเสียบไฟได้
ใช่ครับผมตรงนี้ก็คือความสวยงามไล่กันเข้ามา
ครับ อันนี้แบบ3ซ็อกเก็ต
คือยังไงนะคือขนาดมันมาขนาดเดิม
ใช่ใช่กรอบเนี่ยมันเท่ากันหมดแต่มันก็อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบ1ซ็อกเก็ต2ซ็อกเก็ตหรือ3ซ็อกเก็ตเมื่อกี้
ครับ ก็สามารถดีไซน์ได้หลากหลายรูปแบบมากเลย
ใช่หรือแบบตะกี้ที่พาไปดูก็มีซ็อกเก็ตกับปลั๊กไฟก็ได้
คนดูทางบ้านสามารถดีไซน์ปลั๊กไฟเองได้ไหมหรือจำเป็นต้องใช้นักออกแบบ
จริงๆก็ได้แต่ก็ต้องคิดนิดนึงคือนักออกแบบก็จะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าก็จะสังเกตถ้าเกิดเราดูไฟในบ้านมันก็จะมีไฟที่ไม่ได้เป็นฟังก์ชันเสมอไปอย่างพวกนี้เรียกเป็นไฟฟังก์ชันให้แสงสว่าง
แค่แสงสว่างทางเดินนะครับใช้เป็นหลอดอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่แต่พอ มีงานดีไซน์เข้ามาเราก็จะมีไฟที่เป็นอย่างเงี้ยฮะไม่เกี่ยวกับฟังก์ชันแล้วอันนี้คือเป็น ambient ที่ให้ความสวยงาม
คือตรงเนี้ยมันเป็นมุมเดิมที่เราไม่ได้รีโนเวทอะไรมันมาเป็นสภาพครัวเดิมมันเป็นแบบนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่า กระเบื้องมาเป็นสีขาวอยู่แล้วพอเราใช้เนี่ยเบสเป็นสีขาวเนี่ยมันก็กลมกลืนแล้วกัน
ครับ
ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้บ้านเนี่ยสวยงาม
ครับผม ใช่
ไปทุกมุมเลยนะครับนี่
ครับผม บ้านนะครับรายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยเราก็ควรให้ความสำคัญเพื่อให้มันสวยงามอย่างวันนี้ที่พามาดูก็คือว่าปกติคนเนี่ยจะมองข้ามไปเลย
ครับ ใช่
เรื่องของสวิตช์ปลั๊กไฟก็คือจะไปซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ มาใช้แต่ว่าวันนี้เราก็มีของดีๆที่มีดีไซน์มาแนะนำนะครับอย่างตอนเปิดคลิปเราก็เปิดให้ดูแล้วว่าเขามีตั้งหลายแบบหลายดีไซน์
ใช่ครับ ผมวันนี้ Theroommaker ก็ได้หยิบยก
ครับ
Open Space แบบนี้นะครับเราก็เก็บรายละเอียดอย่างทุกเม็ดทุกดอกและสไตล์ของบ้านตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นสไตล์อะไรดี โมเดิร์นก็ได้นะ
จริงๆมัน base เป็น modern แล้วก็ใส่ความเป็น American country ด้วยลายแบบว่า finishing border ไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้มาดูน่ารักน่ารักหน่อย
ให้มาดู warm ๆขึ้นมานิดนึงครับไม่ได้เป็น
อ๋อ
modern ที่มันแข็งจนเกินไป
ฝากด้วยนะครับว่าเราเลือกใช้ในวันนี้ ART DNA นะครับลองเปิดใจเลือกใช้ดูนะครับและคุณจะไม่ผิดหวังเรื่องปลั๊กไฟ
ลองไปซื้อมาดูสักอันหนึ่งก่อน
<laughs> ซื้อใช้สักพื้นที่ก็ได้
โอเค
ลองดูนะครับแล้วมันก็จะรู้สึกแบบแตกต่างแล้วกัน
ครับ
สามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของ ART DNA ได้นะครับ search ไปเลยนะครับ ART DNA Thailand นะที่ช่องทางที่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปกดลิงก์ได้ที่แคปชั่นวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม ครับ
Theroommaker ผมและพี่หินต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้พบกันใหม่เมื่อไหร่ครับพี่
พบกันใหม่เมื่อพร้อมครับผมสวัสดีครับ Theroommaker ครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยอันนี้เอาอันนี้ได้
ฝาก channel อ้อมทาราด้วยนะคะทุกคน
อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็เข้า
อย่างนี้ก็ได้นะได้นะได้ปะ
ได้ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วนะ